สวัสดีจ้า สวัสดี เอฟ ซี ทุกคนทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคุณยาย โดนัท story นะจ๊ะ มาจ้ะพี่น้อง บ่ายสามพี่น้องมื้อนี้ <laughs> มันเลยอยากกินราดหน้าจ้ะ ราดหน้าเส้นหมี่จ้ะพี่น้อง เบิ่งพริกป่น หอมห่วยห่วย พริกป่นตำเองจ้ะเผ็ด ตายบ่เอาเรื่องเลยล่ะเผ็ดนี่ กินเส้นหมี่จ้ะ ถึงสิเป็นราดหน้าก็มักกินนั่นน้ำหลายๆเด้อจ้ะ อืมน้ำลายไหล สิเป็นตาแสบแห้ง ใส่ปลาหมึกกับกุ้งจ้ะพี่น้อง ผักคะน้าบ่มีก็ดัดแปลงเอาผักกันเนี่ยจ้ะผักสลัดนี่แหละ ง่ายๆเนาะจ้ะมีหยังก็ใส่อันนั้นบ่เรื่องมากจ้ะพี่น้อง อืม ถือกินหอมละน้ำลายไหล แซ่บๆน้ำกันจ้า อือหือ เลิศ แซ่บมาก เปรี้ยวหวานพี่น้องแต่ว่า เผ็ด ขออนุญาตเป่ากันเด้อจ้ะเพิ่งเห็นแล้วไหม ควนทวนๆเนี่ย เดี๋ยวสิลวกปาก อืม เต้าเจี้ยว อืม ปลาหมึก ใส่ตะกุ้งกับปลาหมึกจ้ะ คืออยากกินหยังก็เฮ็ดอันนั้นแหละเนาะพี่น้องเนาะ อยากกินซ้ำนี่ก็เฮ็ดซ้ำนี่แหละ อืม กุ้งตัวมันใหญ่ปานใด อืม เผ็ดมากพี่น้องเอ้ย บอกเลยว่าเป๊ะมาก เวลาซดนี้ตาไปสิบ่เป็นหยังนี่พี่น้อง ยายมันกระเด็นเข้าตา อืม แซ่บ นี่แหละเพิ่นว่าอยากหยังให้เฮ็ดอันนั้นล่ะกิน มันจั่งแซ่บ แซ่บอีหลี ถ้าไปเฮ็ดแนวบ่อยากมันก็บ่แซ่บอะเนาะพี่น้องเนาะ ราดหน้าเด้อจ้ะบ่แม่นก๋วยเตี๋ยวอั่นน้ำแต่ว่าก็มักซดน้ำมักกินน้ำหลายๆแล้วก็บ่เอาแบบเหนียวแห้งเนาะจ้ะ อันนี้ก็เหนียวอยู่ถังบ่เหนียวแห้งประมาณนี้พี่น้อง บ่มักเหนียวแบบตืดๆอ่ะ บ่แซ่บแนวนั้น อยู่ในถ้วยนี่แดงๆเด้อพี่น้องอยู่นอกกล่อง แดงจึ่งครึ่งสีพริก อยู่ในกล่องออกสีขาวๆ อืม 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 เข้ามาแล้วก็อย่าลืมเด้อจ้ะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตาม กดกระดิ่งไว้จังบ่พลาดคลิปใหม่ๆจากคุณยายโดนัทเนาะจ้ะ ถ้ามีเวลาก็สิลงมือละหลายคลิปอยู่พี่น้อง แต่ว่า ยายโดนัทก็บ่ค่อยมีเวลาเนาะจ้ะวันธรรมดาจั่งซี้ก็เฮ็ดงานตั้งแต่หกโมงเช้าจนฮอดบ่ายโมงกว่าเกือบบ่ายสอง สั่วสิย่างมาฮอดบ้านก็เมื่อยแอ้แล้แล้วพี่น้องเอ้ยเฮ็ดงานเบิดมื้อก็เมื่อยละ อาจสิลงมื้อละคลิปมื้อละหยังไปเนาะจ้ะเนาะ จั่งใดก็อย่าฟ้าวถิ่มฟ้าวปากันเด้อจ้ะ อืม อืม นี่ฮ้อนอยู่จ้ะ อื้อหือเฮ็ดแล้วใหม่เพิ่นก็เลยบ่เหนียวแห้งน้ำเพิ่นน่ะ แต่เย็นแล้วเพิ่นสิเหนียวกว่านี้จ้ะ แต่ว่ามักแบบนี้เนาะจ้ะ แล้วบางเทื่ออาจสิ เหนียวกว่านี้จักนิดนึง แต่ว่าส่วนมากแล้วมักแบบนี้เนาะจ้ะ อืม อืม แซ่บแห้งพี่น้อง สดร้อนๆแก้หนาว สดราดหน้าบ่แม่นสดก๋วยเตี๋ยว <laughs> บ่แม่นสดก๋วยเตี๋ยวน้ำแล้วสดราดหน้า อืม รสมาก อืม กระเป๋าส่งมาอัดคลิปอยู่ ไหน อืม ปลาหมึกจ้ะ โอ้ยขอโทษขออภัยเด้อจ้ะ สวัสดีหลายขึ้นสมองเกิดโลด <coughs> โอ้ย ขอโทษ เอฟ ซี หลายเด้อจ้ะ หลังสัญญาเดี๋ยวนะขอจบคลิปไว้แค่นี้ก็น่าจะเนาะ <coughs> ลาดหน้าขึ้นสมอง เอาไว้พอกันไหมคลิปหน้าจ้ะพี่น้องขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์ทุกคำติชมจ้ะ อยู่ดีมีแห้งทุกผู้ทุกคนเฮงๆรวยๆตลอดปีตลอดไปเด้อจ้ะสุขภาพแข็งแรงสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า พอกันไหมจ้ะพี่น้อง